ขนมโมจิอร่อย แป้งเหนียวหนึบ สอดไส้เผือกและไส้มันม่วง ด้วยแป้งสองสี สีเขียวและสีม่วง พร้อมแล้วไปทำกันเลย แป้งข้าวเหนียว 6 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า 3 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำสีม่วงที่ผสมด้วยน้ำอัญชันและน้ำมะนาว เติมน้ำเปล่าและคนให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำใบเตยสีเขียว ทำเหมือนกันเลย นำแป้งทั้งสองสีไปเคี่ยวในไฟอ่อน เคี่ยวแป๊บเดียวแป้งก็สุกแล้ว ได้สีม่วงสีเขียวเหนียวหนึบๆ นำแป้งมาชั่งสักหน่อย น้ำหนักที่ประมาณ 25 กรัม ส่วนไส้ของเราเนี่ยประมาณ 30 กรัม ไส้เนี่ยก็เหลือจากคลิปที่ทำซาลาเปา ย้อนไปดูได้ นำมาห่อ ม้วนๆ เป็นกลมๆ แบบนี้ได้แล้ว นี่ไง ลูกแน่นๆ พอดีคำ อื้อหือ ดูไส้มันม่วงของเราสิ สุดๆ แป้งก็ยืดเหนียวดีจริงๆ โอ้โห แป้งนี่เหนียวนุ่มหนึบ ไส้ก็แน่นๆ อร่อย ฟิน